แอฟ ทักษอรร้องไห้หนัก หลังน้องปีใหม่พูดความในใจ ชาวเน็ตน้ำตาแทบแตก เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่สวยและสตรองมาก อย่างแอฟ ทักษอร ที่ผ่านทุกเรื่องและประเด็นดราม่ามาได้ เมื่อมีลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ที่คอยดูข้างๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ตลอด เป็นกำลังใจของแม่นั่นเอง ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ไปออกรายการ Share to Share EP ที่ 4 และมีช่วงหนึ่งได้เปิดคลิปของน้องปีใหม่ ที่พูดถึงแม่แอฟว่า แม่ของหนูเป็นคนอ่อนโยน แม่พูดจาพูดเพราะ ไม่เคยพูดคำหยาบเลยค่ะ ไม่เคยพูดเพ้อเจ้อ เป็นคนพูดสั้น ไม่ได้พูดยาวๆ คุณแม่ก็ใจดีนะคะ แต่ก็ดุบางครั้งนะคะ ถ้าปีใหม่ทำผิด ก็กลัวคุณแม่เหมือนกัน แต่ก็เข้าใจเวลาคุณแม่ดุ ที่หนูประทับใจก็คือ คุณแม่ขยันมาก เหนื่อยมาก หนูเข้าใจนะคะ คุณแม่กลับมากล่อมนอน แทนที่คุณแม่จะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดไปนอน ก็มาดูแลปีใหม่ คุณแม่เป็นคนใจดี เรียบร้อย ใจดีกับทุกคน สุภาพมากเลยค่ะ ชอบที่คุณแม่เป็นแบบนี้ ปีใหม่อยากเป็นเหมือนคุณแม่ และสิ่งที่อยากบอกคุณแม่ก็คือ หนูรักคุณแม่ที่สุดในโลกมากกว่าใครในโลกนี้เลยค่ะขอบคุณที่คุณแม่ดูแลปีใหม่ สั่งสอนปีใหม่มาอย่างดี ปีใหม่ก็จะดูแลคุณแม่เหมือนกันค่ะ และก็ขอโทษที่บางครั้งหนูอาจจะเป็นเด็กดื้อ ไม่ฟังคุณแม่ แต่สัญญาจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่เหนื่อยจากการทำงาน ก็พักได้นะคะ หนูสัญญา หนูจะไม่ใช้เงินเยอะค่ะ รักคุณแม่มากเลยซึ่งวินาทีนั้นแม่แอฟได้ร้องไห้ออกมา ถึงความซาบซึ้งของลูกที่พูดถึงเรื่องแม่นั่นเอง